สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาชมผ้าไหมสวยๆนะคะ วันนี้มาผ้าสามตะกอนะคะ ผ้าสามตะกอ ลายสวยๆนะคะ เป็นลายมัดหมี่นะคะ เป็นผ้ามัดหมี่นะคะ ผืนแรกนะคะ ลายมัดหมี่สวยนะคะ ผสมสี ลวดลายได้ลงตัวมากนะคะ ผ้าเชิงบนล่างนะคะ ผ้าเชิงบนล่าง เป็นผ้าสามตะกอเชิงบนล่างนะคะ ผ้าสามตะกอเชิงบนล่าง ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนนี้ ลดพิเศษให้นะคะ ผืนละ 1,900 บาท เนื่องจากว่า มีตุ่มต้องใช้ผ้า นิดนึงนะคะ 1,900 บาทนะคะ 1,900 บาท ท่านใดสนใจนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ลายสวยมากนะคะ แต่จะเป็นปัญหานิดหนึ่งตรงตุ่ม ตรงชายผ้านะคะ ถ้าใดสนใจทักมานะคะ 1,900 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ มาดูผืนที่สองนะคะ เชิงบนล่างเหมือนกันนะคะ ใช้เชิงเป็น ลายบายศรีนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนนี้ผืนละ 2,000 บาท ผืนละ 2,000 บาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ชายผ้าเป็นสีแดงนะคะ ชายผ้าเป็นสีแดง มีเชิงบนล่างนะคะ เชิงบนล่าง ผืนละ 2,000 บาทนะคะ ผืนละ 2,000 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปนะคะ ผ้า สามตะกอ เชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ชายผ้าเป็นสีแดงนะคะ ชายผ้าเป็นสีแดง ลายนี้ก็สวยนะคะ ลายใหญ่สวย อีกแบบหนึ่งนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 2,000 บาท ผืนละ 2,000 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรี ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ลายขั้นผสมกันหลายลายมารวมกันนะคะ เชิงบนล่างนะคะ เชิงบนล่าง ชายผ้าเป็นสีแดงนะคะ ผืนนี้ลายแปลกสวยนะคะ เหมือนกัน มีหลายลายมาผสมกันนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 2,000 บาท ผืนละ 2,000 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี สวยค่ะ ผืนนี้สวยมาก ผ้าก็จะปลิวตามลมนิดนึงนะคะ เปิดพัดลมไม่เปิดก็ร้อนมากนะคะ เปิดพัดลมผ้าก็ปลิวนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีภาพนิ่งไว้ท้ายคลิปให้ชมอีกทีหนึ่งนะคะ ลายสวยนะคะ ผืนละ 2,000 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นลายนางสนมนะคะ เชิงล่างเชิงเดียวนะคะ เนื้อผ้าหนานะคะ ชายผ้าเป็นสีแดงนะคะ ลายขึ้นมากเลยค่ะ ลายสวยมากอีกแบบหนึ่ง แล้วแต่คนชอบนะคะ บางท่านก็ชอบ ลายเล็ก บางท่านก็ชอบลายใหญ่นะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 2,000 บาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ เนื้อผ้าสวยมาก ผืนนี้ สวยทุกผืน ผ้าไหมที่เอามาสวยทุกผืน นะคะ ถ้าไม่สวยก็แจ้งลดราคาตามส่วนนะคะ ลายนี้สวย ลายสวยมาก เนื้อผ้าดีด้วยนะคะ ผืนนี้เนื้อผ้าสวยมากนะคะ ผืนต่อไปลายนางสนมเหมือนกันนะคะ เชิงบนล่างค่ะ เชิงบายสีบนล่าง บางท่านก็ชอบเชิงล่างเชิงเดียว บางท่านก็ชอบเชิงบนล่างนะคะ เพราะว่าเชิงบนล่างก็สามารถใส่กลับไปกลับมาได้ แต่ถ้าเชิงล่างเชิงเดียว ใส่ได้ข้างเดียวนะคะ มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะคะ แล้วแต่จะชอบนะคะ สามตะกอนะคะ เชิงบนล่างชายผ้าเป็นสีแดงนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ผืนละ 2,000 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนนี้ก็คือผืนเมื่อกี้นะคะ ผืนนี้ออกแดงมากกว่านะคะ ผืนเมื่อกี้ออกเหลืองเยอะกว่านะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 2,000 บาท เนี่ยค่ะ จะผืนนี้เชิงล่างเชิงเดียวนะคะ จะออกเหลือง เยอะกว่านะคะ ผืนนี้ออกแดงมากกว่า ผืนนี้มีเชิงเดียวนะคะ อันนี้สอง เนื้อผ้าผืนนี้หนากว่านะคะ หนากว่ากัน ไหมคนละแบบค่ะ ผืนต่อไปนะคะ สามตะโกเชิงบนล่างนะคะ ผืนนี้ออกลายเขียว เหลืองเขียวนะคะ ชายผ้าเป็นสีแดงนะคะ ผ้าเชิงบายสี บนล่างค่ะ สวยอีกแบบนะคะ ออกเขียวเยอะหน่อยนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ3ตะกอทอ เชิงบนล่างนะคะ ชายผ้าเป็นสีแดงบนล่างค่ะ ผืนละ 2,000 บาท ผืนละ 2,000 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 2,000 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ผืนต่อไปนะคะ3ตะกอลายร้อยดาวนะคะ เชิงล่างเชิงเดียวค่ะ ชายผ้าเป็นสีแดงนะคะ ชายผ้าเป็นสีแดง บนล่างนะคะ ลายร้อยดาวถ้าดูไกลๆจะสวย นะคะ เสน่ห์ของลายร้อยดาวนะคะ เสน่ห์ของลายร้อยดาวจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมองไกลๆจะสวยเป็นเส้นแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 2,000 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ท่านใดสนใจผ้าไหมนะคะ โทรมานะคะ แอดไลน์มาคุยกันได้นะคะ จะปักหมุดไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็จะมีภาพนิ่งของผ้านะคะ อยู่ท้ายคลิปด้วยนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ